หากมีซามูไร ย่อมต้องมีช่างตีดาบ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประวัติของช่างตีดาบผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งตีดาบอันเลื่องชื่อ อันปกคลุมไปด้วยความหวาดกลัวและความเกลียดชัง ดาบของเขานั้นกล่าวได้ว่าเป็นดาบที่บ้าคลั่งและสามารถตัดได้ทุกสิ่ง มุรามาสะเซนจิ ช่างตีดาบในสมัยมุโรมาชิช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตามตำนานเล่าว่าช่างตีดาบผู้นี้เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของสำนักตีดาบมาซามุเนะก่อนที่จะแยกตัวออกมาในตัวของมุรามาสะเองนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความบ้าคลั่ง และเขาเองก็ได้ถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเขาเองลงไปในดาบที่สร้างขึ้น นั่นจึงทำให้ผู้ที่ครอบครองดาบของมุรามาสะนั้นกลายเป็นนักรบที่บ้าคลั่งและโหดร้ายเหมือนกับตัวของมุรามาสะเอง แต่ดาบของมุรามาสะนั้นแตกต่างจากดาบของอาจารย์ของเขาโดยสิ้นเชิง ครั้งหนึ่งมุรามาสะได้ท้าประลองดาบที่เขาสร้างกับดาบของสำนักมาซามุเนะเพื่อหาสุดยอดดาบที่ดีที่สุดในสมัยนั้น โดยในการทดสอบครั้งนี้ ทั้งสองสำนักได้นำดาบที่พวกเขาสร้างขึ้นไปปักไว้ในลำธารและหันคมดาบขึ้นต้านกระแสน้ำ ผลจากการแข่งขันพบว่าดาบของสำนักมุรามาสะนั้นสามารถตัดได้ทุกอย่างที่ไหลผ่านคมมีดของมัน ไม่ว่าจะเป็นปลาใบไม้ หรือแม้กระทั่งอากาศเองก็ตาม แต่ดาบจากสำนักมาซามุเนะนั้นตรงกันข้าม แต่อย่างไรก็ตามกลับเป็นดาบจากสำนักมาซามุเนะที่ชนะการประลองครั้งนั้นไป เพราะเนื่องจากคมดาบของมุรามาสะนั้นมีความกระหายเลือดและสามารถทำลายได้ทุกอย่าง แต่ดาบของมาซามุเนะนั้นกลับเป็นดาบแห่งความเมตตาและไม่ทำลายล้างโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับตำนานอาถรรพ์ของดาบจากช่างตีดาบผู้นี้อีกว่า มีการใช้ดาบของมุรามาสะในการฆ่าสมาชิกของตระกูลโทคุงาวะ หนึ่งในตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในญี่ปุ่นสมัยนั้น และหลังจากนั้นการครอบครองดาบของมุรามาสะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผิดและถ้าใครที่ฝ่าฝืนจะถูกลงโทษอย่างหนัก และหนึ่งในการลงโทษผู้ครอบครองดาบของมุรามาสะที่โด่งดังมากที่สุดในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ นั่นคือกรณีของทาคานากะ อุเมะ ผู้พิพากษาจากเมืองนางาซากิที่ครอบครองดาบของมุรามาสะมากถึง ยี่สิบสี่ เล่ม เขาถูกสั่งให้ทำการเซปปุกุหรือฆ่าตัวตายโดยการคว้านท้อง เนื่องจากมีการกวาดล้างดาบมุรามาสะอย่างหนัก หลายๆคนที่ครอบครองดาบอยู่ จึงได้พยายามที่จะซ่อนดาบไว้ และมีการลบสัญลักษณ์ชื่อของมุรามาสะที่อยู่บนดาบเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ในเนื้อเรื่องของเฟทนั้น มุรามาสะถูกอัญเชิญมาในร่างของเอมิยะชิโร่ มุรามาสะคิดว่าเขาไม่เหมาะที่จะเป็นวีรชน เนื่องจากเขายังขาดความกล้าที่วีรชนควรมี เพราะเหตุนี้มันจึงทำให้เขาต้องปรากฏตัวในร่างของผู้ที่เหมาะสม มุรามาสะบอกว่าเหตุที่เขาถูกอัญเชิญมาในร่างของชิโร่อาจเป็นเพราะชิโร่มีร่างกายและจิตใจคล้ายกับมุรามาสะเอง สมบัติวีรชนที่ครอบครองเมียวจินกิริมุรามาสะประเภทไม่ทราบระดับไม่ทราบเป็นดาบจำลองที่ถูกสร้างขึ้นโดยมุรามาสะ ความคมนั้นสามารถตัดผ่านทุกอย่างได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ทั่วไปจะใช้ได้ จะต้องอยู่ในระดับเดียวกับมุซาชิที่เข้าถึงแก่นแท้ของดาบแล้วเท่านั้น มุรามาสะบอกว่าดาบเล่มนี้เป็นผลงานที่ล้มเหลว เพราะมันยังไม่สามารถตัดขาดพันธะและโชคชะตาได้ ซึมุกะริมุรามาสะ ประเภทไม่ทราบ ระดับไม่ทราบ แม้ว่าข้าจะไม่ใช่จูเบ นักดาบที่แข็งแกร่ง แม้ว่าข้าจะไม่ใช่ฮันโซ หัวหน้ากลุ่มนินจา แม้ว่าข้าจะไม่ใช่อาเบะโนะเซเม เจ้าแห่งองเมียวจิ แม้ว่าข้าจะเป็นเพียงช่างตีดาบ เหตุใดข้าจึงถูกเรียกมา เพื่อค้นหาสุดยอดดาบ ใบดาบเหล็กกล้าที่ไม่ตัดเนื้อกระดูกและชีวิต สิ่งที่ข้าแสวงหาคือการตัดความแค้นและโชคชะตา นั่นคือการปลดปล่อยข้าออกจากกรรม เครื่องมือมากมายนับไม่ถ้วนแกะสลักคมนับพันเป็นกองดาบ นี่คือสถานที่ที่ทุกเส้นทางข้ามผ่าน นี่คือสถานที่ที่ปรารถนาทั้งหมดหลั่งไหล นี่คือทั้งหมดที่ข้ารอคอยมาทั้งชีวิต เพื่อการกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียวนี้ แก่นแท้แห่งดาบอยู่ที่นี่แล้ว จงรับไป ซึมุกะริมุรามาสะ
そこに至るはあまたの研鑽。気づきに気づいた刀塚。縁起をもって宿業を断つ。八重垣作るは千字の刃。ちった成仏していきな。
เป็นดาบจำลองที่มุรามาสะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สู้กับอามาคุสะชิโร่ เป็นดาบที่ถูกสร้างขึ้นมาตามอุดมคติของมุรามาสะ คือเขาต้องการที่จะตัดความแค้น พันธะและโชคชะตาทำให้ดาบเล่มนี้มีความสามารถในการตัดทุกสิ่ง ได้แม้แต่กระทั่งชะตากรรม แต่ดาบเล่มนี้ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะสามารถใช้ได้ โดยหากมุรามาสะใช้เพียงแค่การแกว่งดาบเพียงครั้งเดียว ก็จะทำให้เขาตายในทันที Unlimited Blade Work การสร้างดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดระดับ E ถึง A บวกบวก ประเภทต่อต้านกองทัพ ความสามารถการสร้างโลกจำลอง โดยในโลกนี้จะสามารถสร้างอาวุธขึ้นมาและโจมตีใส่อีกฝ่ายได้ แต่สิ่งที่จำลองขึ้นมาจะมีระดับที่ต่ำกว่าของจริงหนึ่งระดับเสมอ โดยเขาสามารถจำลองอาวุธได้ทุกอย่าง แม้แต่สมบัติวีรชนก็ตาม แต่หากสิ่งนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาจากวัสดุบนโลกจะไม่สามารถลอกเลียนได้ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมเอาไว้ด้วยนะครับ